สวัสดีครับจะเจอกับพี่ชาติระเนาะ Channel นะครับทาง Facebook โปรไฟล์นะครับเช้าวันเสาร์วันนี้มาทำงานครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่สวนผู้กองอีกเช่นเคยสถานที่ถ่ายทำเราอ่ะวันนี้เรามีเมนูอะไรนะเพื่อนๆจะมาแนะนำนี่ครับ วันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนเป็น ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเป็นน้ำครับไม่ใช่แห้งนะครับ วันนี้อ่ะมา เตรียมปรุงกันเลย เพื่อน นี่เลยครับ นี่เราปรุงกันเลย แซ่บๆนะพี่น้อง ครับเช้าๆครับบรรยากาศนะครับวันเสาร์นี่เสาร์ทำงานครับเสาร์เข้าบริษัทนะครับไม่ได้เสาร์หยุดนะครับเอาเสาร์หน้าหยุดนะครับอ่ะ มา อ่ะนี่เลยครับ เราเติมน้ำก่อนเลยนี่ เดี๋ยวนี้ก็วิธีปรุงเนาะ ไม่ต้อง แนะนำเพื่อนแล้วล่ะ ปรุง นี่ ปรุงเสร็จนี่เราก็เก็บปึ๊บ อ่ะอย่างรวดเร็วเลยเนาะอาจจะเสียเวลาเพื่อนๆเนาะ แกะเลยอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วนะเพื่อน อ่ะเนี่ย นี่ก็มิกมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ นี่เลยครับโอ้โห ปูดออกมาเลยเพื่อนๆเห็นไหม วันนี้คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวแบบ น้ำนะเนาะ อากาศเย็นๆก็อยาก ซดน้ำร้อนๆเนาะพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆโก๊กๆนะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเนาะครีเอเตอร์ทุกท่านก็ เขาเรียกว่าอย่าลืมว่าเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับขยายกลุ่มเป้าหมายของเราก็คืออะไรความหมายของขยายกลุ่มเป้าหมายก็คือ ตอบคอมเมนต์ในคลิปของตัวเองนะครับนะ เข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้างนะครับนะแล้วก็ โพสต์คลิปเสร็จก็วันหนึ่งก็ไม่ควรที่จะแชร์ไปกลุ่มก็เกิน3กลุ่มนะครับนะ อีกเกิน3ครั้งนะครับเกิน3ครั้งนะครับนะเขาให้มานะครับนะ3ครั้งนะเพื่อนๆนะ เช้าก็กาแฟก่อนเชียร์ กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกลิ่นหอมหุยๆมาเลยพี่น้องมา เนี่ยวันนี้มาครบสูตรหน่อยวันนี้มีโต๊ะนะ มีโต๊ะมาสมบูรณ์แบบวันนี้นะเพื่อนๆมีโต๊ะ ของกับข้าวนะอันนี้ก็ชอบมาจากแอปต่อๆนะทั้งเก้าอี้แล้วก็ โต๊ะนะครับนะมา แซ่บๆนำกันนะพี่น้อง บอกกันเลยว่าจวดแน่นอน นะสิ่งที่ขาดไม่ได้พี่ชาติก็ ลูกชิ้นก่อนนะครับอ่ะ เพื่อพี่เพื่อน้อง ชอบกินลูกชิ้น ก่อนกินเส้น ซดน้ำเพื่อ <coughs> บอกกันเลยว่า นัว กะนัวคักโพดนะพี่น้องนะ คัก น้องเอ้ย ร้อนๆ เนี่ยมึง เย็นๆ เนาะ อากาศเย็นๆ ซดกินร้อนๆ มึงโอ้ โล่งอ่ะ เข้าท่า เข้าท่าเลย ขอสูบน้ำก่อนนะ สูบน้ำก่อน สูบน้ำก่อน นัวคักเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ครับ โอเคครับ สำหรับ EP นี้ก็พี่ชาติแล้วเนาะ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้ท่านร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้ช่องปังๆ นะครับ นะ ใครที่เข้ามาคลิปของพี่ชาติก็สวัสดีแฟนๆ ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีครีเอเตอร์ด้วยกัน แล้วก็สวัสดี FC แฟนตัวยงทุกท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ ยังไงก็ EP นี้ขอจบเท่านี้ เราเจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย ขอบคุณครับ